โอเคเอ่อเมื่อกี้มันก็มัน
มันหลุดมันหลุด
มันหลุดเนาะครับ
<laughs>
เมมมันเต็มไปลบมาแล้วแหละนะครับ
มันหลุด
ก็มาถ่ายต่อเนาะ ก็ประมาณนี้ตอนนี้เวลา ก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงนี่อันตรายอย่างมากเลยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็พยายามหลีกเลี่ยง
ถ้าเป็นอย่างเดียวผมจะแปะผมจะแปะเบอร์ไว้นะครับผมก็ถ้ามีปัญหาก็โทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อืม อืม เวลาประมาณนี้
ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดแต่ว่ามันอาจจะมองกลับหางกลับหัวกันนะทุกคน
ประมาณเที่ยงคืนน่าจะเที่ยงคืนนั่นแหละเนาะถึงห้องนะครับ
เกือบแล้วก็ใช่ใช่
พักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณพักได้ประมาณเกือบ จะครึ่งชั่วโมงแล้วแหละนะครับ ก็ เราดูต่อไปว่ามันจะถึงไหนนะครับ ก็ โอเคอารุณ
ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็มาบอกกันแค่นี้นะครับผมแล้วก็ฝากนะครับผม
อืม
นี่ผมใครที่หาว่าอีดาเล่นไก่ครับผมนี่ คีย์บอร์ดใหม่แล้วนะครับคุณดูนะครับเป็นเมาส์เออ เป็นรีวิวเลยไหมไม่มีอะไรทำนะระหว่างรอรอยาง
อืม
นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแกะแป๊บนึง มันก็จะเป็นออกแนวขาวๆนะใช่ไหม
อืม
ใช่ดูอันนี้ผมผมซื้อมาผมแบบใช้แบบเหมือนของใหม่เลยนะจริงๆใช้ของใหม่เลยดูคุณภาพ ดูแบบเหมือนใหม่เอียบล่ะนี่นี่ดูดูดูสัญลักษณ์หมาป่าหมาป่าตอนนั้นแบบ
รุ่นไหนวะ
รุ่นแบบไม่แน่ใจว่ะลืมชื่อมันแต่ว่าฟังเสียงนะ เนี่ยเอเอนาลองกดดู นะ เออ
ก็ยังเล่นไก่เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าคน คนมันเล่นไก่เนาะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยคุณดูคุณดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะคุณดูนะครับบอกเลยว่าเอ้ยขึ้นมาให้นายเห็นหน้า เดี๋ยวบอกนะว่าสจริง เขามองอะไรอ่ะเขามองคนหล่อเปล่า
ไม่รู้จะตีเราดิ
โอเคนะคุณดูก็จะประมาณนี้นะคุณดูกับการคีย์บอร์ดใหม่นะครับดูคุณดูเดี๋ยวดูแบบมุมมุมหน่อยมุมมุม
อืม
นี่ดูดูดู เย้โคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะขาวล้วนบอกเลยมันจะมีโหมดหลายโหมดนะคุณดูผมบอกเลยว่าสี่ห้าโหมดหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับแล้วทำไมผมต้องก้มด้วยวะหักหักขึ้นหน่อยหักขึ้นหน่อยเออ โอ้โหทุกคน <laughs> ตากล้องตากล้องจำเป็นนะพวกเราไม่รู้มุมกล้องอะไรนะคุณดูนี่ครับ
อ่ะ อืม
ก็ขออภัยขอโทษด้วยเลยกันนะครับผมแต่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือเป็นการบอกเล่าเลยกันเนาะว่า ทำไมนะครับผมถึงนะครับถึงพี่ไม่ได้ stream นะครับผมเย็นใช่ไหมตามจริงเนี่ยพี่ว่าจะ stream ตอนเย็นนะครับเนื่องจากว่าพี่สอบตอนเช้าใช่ไหมครับผมก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคน ก็คือมันผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยทุกคนก็คือแบบนะก็ใครที่ ขับรถนะครับใช้ถนนก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็คือ
ขับรถใช้ถนน
ขับรถใช้ถนน ขับรถนะครับผมขับรถก็ระมัดระวังเช็ค ลมยางเช็คอะไรทุกอย่างนะดูนะครับผมอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะผมทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราก็น่าจะเราน่าจะไปแล้วแหละนะครับผมทุกคนถือว่าเราก็พักได้ประมาณสัก สิบนาทีกว่าๆแล้วแหละนะครับผมผมว่านะครับผมก็ประมาณสักสิบนาทีกว่าๆคลิปนี้ก็น่าจะไม่เยอะครับผมนะก็จะมาบอกประมาณนี้นะผมนะแล้วก็นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้แล้วผมนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ ว่ารถน่ะมันเป็นยังไงนะคุณดูสภาพ ตอนนี้คือจอดนิ่งอ่ะคุณดูดูดิดูดู เนี่ยเห็นไหม
นิ่งพัก
พักผ่อนนะครับ ให้มันพักผ่อนก่อนมันมันเหนื่อยมันเหนื่อยนะครับบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับผมโอเคก็ผมก็มีพันนี้ครับเดี๋ยวให้เอนาพูดต่อเลยดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้
เหนื่อยเหนื่อย โอเคผมก็ขอจบ คลิปวิดีโอเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ก็แค่อยากเตือน
เย
นิดหน่อย็
ด
นินจาสามร้อย
ดีจาสามร้อยป่ะ
โอเคเนาะนะครับก็ โอเคไว้เจอกันครับผมครับ บ๊ายบาย
เจอกันนะผม จุ๊บ